สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามหาน้องชูครีมนะครับเอามาอัพดาวกันนะ ผมจะเอามาเพิ่มความสัมพันธ์นี่ครับ เป็นความสัมพันธ์นะครับพิธีสำเร็จการศึกษานะครับ ถ้าเราหาดาวชูครีมมาเยอะๆนะครับนี่ครับ มันจะเพิ่ม stack คุกกี้ทุกตัวนะเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ผมมี สองหมื่นเก้าพัน ครบเพลิงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดรัวๆแล้วกันนะครับ ไปรอบแรกครับ รอบแรกก็เกลือแล้วนะครับ ไปต่อครับ รอบที่สาม <laughs> นั่นแหละน้ำยารอบที่สี่ครับ โอ้โหน้ำยามาเต็มเลย รอบที่ห้าครับ โอเค รอบที่หกครับ ยังไม่เห็นซูครีมเลยนะครับรอบที่เจ็ดครับ โอเคครับได้ซูครีมมาสองเศษนะครับแล้วก็ได้เป็นสมบัติแว่นตามานะ รอบที่แปดครับ รอบที่เก้า โอเคได้แต่น้ำยานะ รอบที่สิบครับ รอบที่สิบเอ็ด รอบที่สิบสองครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วชูครีมมา อ่า รอบที่สิบสองนะครับชูครีมก็มาแล้วนะครับ ถือว่าไม่เกลือนะครับเนี่ย อ่ะ rate การ drop ค่อนข้างโอเคอยู่นะ โอเคครับ รอบที่สิบสามครับ รอบที่สิบสี่ รอบที่สิบห้าครับ โอเคครับ ได้เป็นแว่นตามานะแล้วก็สุครีมมาสองเศษครับ รอบที่สิบหกนะครับ รอบที่สิบเจ็ด รอบที่สิบแปด รอบที่สิบเก้าครับ รอบที่ยี่สิบ โอเค เหลืออีกเก้ารอบนะครับ ไป ยาวๆไปเลย อ่ะผมขอไม่นับแล้วกันนะ สุ่มๆไม่หมดไปเลยนะครับ โอเคโอเคครับได้สมบัติมาสองชิ้นใช่ปะ โอ้โห นี่มันมีสมบัติ double ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้เนี่ย ได้สมบัติมาสองชิ้นนะครับ โอเค ไปเหลือสองรอบสุดท้ายครับ โอเคครับได้แว่นตาใหม่แล้วนะ ไปรอบสุดท้ายครับ โอเคแว่นตาออกรัวๆเลยครับเนี่ย ได้ชูครีมมาหนึ่งตัวนะ ถือว่าไม่เกลือนะครับสำหรับการสุ่มรอบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันนะครับ ผลประกอบการแว่นตาของผมนะครับจากเลเวลสองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นเลเวลเท่าไหร่ โอเคครับขึ้นเลเวลสี่เลยนะครับแล้วก็ได้มาอีกสองชิ้นนะ ถือว่าไม่เกลือนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องชูครีมกันนะครับ ชูครีมน่าจะอัพได้อีกอีกดาวนะ อ่ะโอเคครับชูครีมผมก็สองดาวแล้วนะครับ อ่ะไม่เกลือนะครับรอบนี้นะครับ ได้แว่นตามานะครับถือว่าไม่เกลือนะ อ่ะ ก็สัมพันธ์ครับนี่ครับ อ่าขึ้นเป็นเพิ่มพลังคุกกี้นะครับทุกตัวนะครับสามร้อยนะครับเพิ่มพลังป้องกันทุกตัวนะครับสามสิบนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มา สุ่มชูครีมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ